ฮัลโหลพิงเป็นไงบ้าง ยังเคลียร์งานไม่เสร็จอีกเหรอ โอ้โห แล้วจะออกจากกรุงเทพนั้นเมื่อไหร่เนี่ย กว่าจะขับรถถึงนี่ก็คงจะดึกแล้วมั้ง โอเคยังไงขับรถดีๆแล้วกันนะครับ เย็นนี้ ตีเขาบอกว่าจะเตรียมบาร์บีคิวให้เรากินกันริมทะเล ยังไงเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้แล้วกันนะ เผื่อมาถึงแล้วหิว ครับ
สวัสดีครับผมมารับคุณลำนำไปว่ายน้ำ
เอ่อยังไงออกจากบริษัทแล้วโทรบอกผมด้วยนะครับ ผมรออยู่นะบ๊ายบาย รำอยู่ในบ้านเดี๋ยวคงออกมาครับ ขอตัวก่อนนะ
คุณลือครับ พี่พิงบอกว่าคุณลือเป็นผู้ปกครองคุณลำนำเหรอครับ
อ่าใช่ครับทำไมล่ะครับ
คือ ถ้ามีผู้ชายเข้ามาใกล้เด็กของผมผมคงอยากจะรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นยังไง จริงใจกับเด็กผมมากแค่ไหน คุณลือก็คง กำลังมองผมแบบนั้นอยู่ใช่ไหมครับ
ผมไม่คิดอะไรทั้งนั้นแหละครับ ขอตัวนะ
คุณลือครับอีกนิดเดียว ผมไม่รู้นะครับว่าคุณลือคิดยังไงแต่สำหรับผมเวลาที่ผมชอบใครสักคนหนึ่งผมจะให้เกียรติคนในครอบครัวของเขาเพื่อแสดงให้เห็นว่าผมจริงใจผมชอบคุณลำนำครับ ผมขออนุญาตคุณลือ ทำความรู้จักคุณลำนำให้มากกว่านี้นะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่พิง <laughs> คราวนี้ไม่ได้โทรมาถามเรื่องคุณลำนำแต่จะถามว่าพี่อยู่ไหนแล้วจะมาถึงดึกหรือเปล่า
ฉันกำลังจะออกจากโชว์รูมแล้ว น่าจะไปถึงประมาณสองทุ่มอ่ะนี่ แต่อย่าเพิ่งบอกคุณลือนะ เพราะฉันเพิ่งโกหกเองว่าฉันจะถึงดึกๆ ฉันอยากจะแกล้งเขาอะ
เออ
โอเค
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น